ระบบเงินทดรองราชการ เงินทดรองราชการ เป็นเงินนอกงบประมาณที่ส่วนราชการได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลัง ให้มีไว้เพื่อทดลองใช้จ่ายตามงบประมาณรายจ่ายของส่วนราชการ ซึ่งหน่วยงานผู้เบิก แต่ละแห่งได้รับอนุมัติให้มีวงเงินทดรองราชการแตกต่างกัน การใช้จ่ายเงินทดรองราชการตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กำหนดให้นำเงินทดรองราชการไปทดลองจ่ายสำหรับรายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง งบบุคลากรเฉพาะค่าจ้างซึ่งไม่มีกำหนดจ่ายเป็นงวดแน่นอนเป็นประจำแต่จำเป็นต้องจ่ายให้ลูกจ้างแต่ละวัน หรือแต่ละคราวเมื่อเสร็จงานที่จ้าง สอง งบดำเนินงานยกเว้นค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา สาม งบกลางเฉพาะที่จ่ายเป็นเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร และเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล สี่ งบอื่นที่จ่ายในลักษณะเช่นเดียวกับ หนึ่ง หรือ สอง การปฏิบัติงานระบบเงินทดรองราชการตามหนังสือกรมบัญชีกลาง ที่กรกฎาคม ห้าร้อยยี่สิบแปด สองว หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ลงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กำหนดให้แยกการควบคุมเงินทดรองราชการออกจากระบบบัญชีส่วนราชการ และให้มีการควบคุม โดยใช้ทะเบียนคุมเงินทดรองราชการ ซึ่งมีข้อกำหนดการปฏิบัติงานเกี่ยวกับระบบเงินทดรองราชการ ดังนี้ หนึ่ง ให้เปิดบัญชีเงินฝากธนาคารสำหรับเงินทดรองราชการสองบัญชี คือ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ เพื่อฝากเงินทดรองราชการ และบัญชีเงินฝากกระแสรายวัน เพื่อการสั่งจ่ายเงินทดรองราชการ สอง ใบเสร็จรับเงินสำหรับรับคืนเงินทดรองราชการ ให้แยกจากใบเสร็จรับเงินปกติของส่วนราชการ สาม การบันทึกควบคุมรายการรับจ่ายเงินทดรองราชการ ให้บันทึกในทะเบียนคุมเงินทดรองราชการ สี่ จัดทำรายงานฐานะเงินทดรองราชการ และงบเทียบยอดเงินฝากธนาคารเงินทดรองราชการทุกสิ้นเดือน ห้า เงินสดคงเหลือ น สิ้นวัน ให้เก็บรักษาไว้ในตู้นิรภัย และแสดงจำนวนเงินคงเหลือดังกล่าว ในรายงานเงินคงเหลือประจำวัน ช่องหมายเหตุ หก ดอกเบี้ยรับจากบัญชีเงินฝากธนาคารออมทรัพย์ ให้นำส่งเป็นเงินรายได้แผ่นดิน เจ็ด แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ไม่ต่ำกว่าระดับ ห้า ตรวจสอบความเคลื่อนไหวในทะเบียนคุมเงินทดรองราชการทุกวัน กระทรวงการคลังได้ปรับระบบการควบคุมเงินทดรองราชการให้เป็นลักษณะของเงินสดย่อย เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการใช้จ่าย และลดความซ้ำซ้อนในการบันทึกบัญชี เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ดังกล่าว หน่วยงานผู้เบิกควรมอบหมายให้มีผู้รับผิดชอบควบคุมดูแลเงินทดรองราชการเป็นการเฉพาะ ทำหน้าที่ปฏิบัติงานตามระบบเงินทดรองราชการ ซึ่งประกอบด้วย การรับเงินการจ่ายเงินการเบิกเงินงบประมาณชดใช้เงินทดรองราชการการเก็บรักษาเงินการบันทึกบัญชีการจัดทำรายงานหนึ่ง การรับเงิน การรับเงินทดรองราชการ มี สาม กรณี หนึ่งจุดหนึ่ง การรับโอนเงินทดรองราชการจากสำนักงานคลัง เมื่อเจ้าหน้าที่การเงินวางฎีกาเบิกเงิน จากคลังโอนเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ใช้สมุดคู่ฝากธนาคารบันทึกรายการในทะเบียนคุมเงินทดรอง ราชการ ปัจจุบัน หน่วยงานผู้เบิกทุกเขตดำเนินการเรียบร้อยแล้ว หนึ่งจุดสอง การรับคืนเงินยืมทดรองราชการเป็นเงินสด ให้ออกใบเสร็จรับเงินให้ผู้ชำระเงินเป็นหลักฐาน บันทึกรายการด้านหลังสัญญายืมเงิน และใช้สำเนาใบเสร็จรับเงิน ต้นขั้วใบเสร็จรับเงิน บันทึกรายการในทะเบียนคุมเงินทดรองราชการ หนึ่งจุดสาม การรับเงินงบประมาณชดใช้เงินทดรองราชการ ให้นำเช็คเงินงบประมาณซึ่งรับจากเจ้าหน้าที่การเงิน ฝากเข้าบัญชีออมทรัพย์เงินทดรองราชการ นำสมุดคู่ฝากธนาคารเป็นหลักฐาน บันทึกรายการในทะเบียนคุมเงินทดรองราชการ สอง การจ่ายเงิน หน่วยงานผู้เบิก สามารถจ่ายเงินทดรองราชการได้สองลักษณะ คือ สองจุดหนึ่ง จ่ายตามใบสำคัญ สองจุดสอง จ่ายเป็นเงินยืมตามสัญญายืมเงิน กรณีจ่ายตามใบสำคัญ เป็นการจ่ายเงินสด หรือเช็คจากเงินทดรองราชการตามใบสำคัญการจ่ายที่ผู้มีสิทธิรับเงินยื่น ขอเบิกเงินมีวิธีดำเนินการ ดังนี้ หนึ่ง เมื่อได้รับหลักฐานขอเบิกที่เป็นใบสำคัญจ่าย ใบเสร็จค่ารักษาพยาบาล ค่าการศึกษาบุตร ค่าไปรษณีย์ และอื่นๆให้เจ้าหน้าที่ เงินทดรองราชการตรวจสอบหลักฐานขอเบิกให้ครบถ้วน ถูกต้อง สอง เสนอหลักฐานขอเบิกให้ผู้มีอำนาจอนุมัติจ่ายจากเงินทดรองราชการ สาม จ่ายเงินให้ผู้มีสิทธิรับเงินตามใบสำคัญ โดยจ่ายเป็นเงินสด หรือจ่ายเช็ค หรือโอนเงินเข้า บัญชีผู้มีสิทธิรับเงิน และให้ผู้รับเงินลงชื่อรับเงินในหลักฐานการจ่าย สี่ นำหลักฐานใบสำคัญ เป็นหลักฐานบันทึกรายการในทะเบียนคุมเงินทดรองราชการ กรณีจ่ายเป็นเงินยืม เป็นการจ่ายเงินสด หรือเช็คสั่งจ่ายจากเงินทดรองราชการ ให้แก่ผู้ยืมตามสัญญายืมเงินเพื่อนำไปใช้จ่ายตามกิจกรรมต่างๆที่กำหนด มีวิธีการดำเนินการ ดังนี้ หนึ่ง เมื่อได้รับสัญญายืมเงินจากผู้ยืม ให้ตรวจสอบหลักฐานการยืมให้ครบถ้วน ถูกต้อง ต้นเรื่องที่ได้รับการอนุมัติให้ดำเนินการตามกิจกรรมที่ยืมเงิน สัญญายืมเงินพร้อมประมาณการค่าใช้จ่ายตามความจำเป็นเหมาะสม สอง เสนอหลักฐานประกอบการขอเบิก และสัญญายืมให้ผู้มีอำนาจอนุมัติจ่ายเงินทดรองราชการ และลงนามอนุมัติในสัญญายืมเงินสองฉบับ สาม จ่ายเงินให้ผู้ยืมตามสัญญายืมเงิน โดยจ่ายเป็นเงินสด หรือเขียนเช็คสั่งจ่ายจากบัญชีเงิน ฝากธนาคารเงินทดรองราชการ กระแสรายวัน ให้ผู้รับเงินลงชื่อรับเงินในสัญญายืม สี่ นำสัญญายืมเงินที่ผู้รับเงินลงชื่อรับเงินแล้ว เป็นหลักฐานบันทึกรายการในทะเบียนคุม เงินทดรองราชการ ห้า เมื่อลูกหนี้ส่งใบสำคัญชดใช้เงินยืม ให้ออกใบรับใบสำคัญให้ลูกหนี้เป็นหลักฐานบันทึก รายการส่งใช้ที่ด้านหลังสัญญายืมเงิน และนำสำเนาใบรับใบสำคัญ และใบสำคัญเป็นหลักฐานบันทึก รายการในทะเบียนคุมเงินทดรองราชการ สาม การเบิกเงินงบประมาณชดใช้เงินทดรองราชการ เป็นการรวบรวมใบสำคัญที่มีการจ่ายจากเงินทดรองราชการแล้ว เพื่อขอเบิกเงินงบประมาณ ชดใช้เงินทดรองราชการ ทั้งกรณีที่จ่ายตามใบสำคัญ และจ่ายตามสัญญายืม มีแนวปฏิบัติเหมือนกัน ดังนี้ สามจุดหนึ่ง เจ้าหน้าที่เงินทดรองราชการรวบรวมใบสำคัญเงินทดรองราชการ ที่เป็นใบสำคัญรองจ่าย หรือใบสำคัญที่ได้รับชดใช้จากลูกหนี้เงินทดรองราชการ พร้อมจัดทำรายละเอียดรายการขอเบิกเงิน งบประมาณ ส่งมอบให้เจ้าหน้าที่เบิกจ่ายเงิน สามจุดสอง เจ้าหน้าที่เบิกจ่ายเงินตรวจสอบหลักฐานใบสำคัญถูกต้องตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง และครบถ้วนตรงตามรายละเอียดรายการขอเบิกที่ได้รับจากเจ้าหน้าที่เงินทดรองราชการ แล้วเสนอขออนุมัติเบิกจ่ายเงินงบประมาณ และวางเบิกเงินตามปกติ สามจุดสาม เมื่อเจ้าหน้าที่เงินทดรองราชการ ได้รับเช็คเงินงบประมาณจากเจ้าหน้าที่การเงิน และนำฝากธนาคาร ประเภทออมทรัพย์ ให้นำสมุดคู่ฝากธนาคาร เป็นหลักฐานบันทึกรายการในทะเบียนคุมเงินทดรองราชการ กรณีสัญญายืมเงินยังไม่ครบกำหนดส่งใช้ และลูกหนี้เงินทดรองราชการยังมิได้ส่งใบสำคัญ ชดใช้เงินยืม แต่หน่วยงานผู้เบิกได้รับอนุมัติเงินประจำงวดแล้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สามารถนำหลักฐานการยืมเงินทดรองราชการ นั้นวางฎีกาเบิกเงินงบประมาณชดใช้เงินทดรองราชการ โดยโอนลูกหนี้เงินทดรองราชการเป็นลูกหนี้เงินยืมราชการ เพื่อให้มีเงินทดรองราชการเพียงพอสำหรับหมุนเวียนใช้จ่ายในกิจกรรมต่างๆ สี่ การเก็บรักษาเงินทดรองราชการ สี่จุดหนึ่ง เงินทดรองราชการให้นำฝากธนาคารบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแต่ละแห่งมีอำนาจเก็บรักษาเงินทดรองราชการเป็นเงินสดไว้ที่ทำการในจำนวนที่แตกต่างกันตามวงเงินที่ได้รับความเห็นชอบจากกระทรวงการคลัง รายละเอียดตามภาคผนวก สี่จุดสอง เงินทดรองราชการคงเหลือเป็นเงินสด น สิ้นวัน ให้นำฝากไว้ในตู้นิรภัยในลักษณะหีบห่อ และระบุจำนวนเงินไว้ในช่องหมายเหตุ ของรายงานเงินคงเหลือประจำวัน ห้า การบันทึกบัญชี เงินทดรองราชการที่หน่วยงานผู้เบิก ได้รับอนุมัติจากกระทรวงการคลัง ให้บันทึกวงเงินทดรองราชการที่ได้รับในบัญชีส่วนราชการ หน่วยงานผู้เบิกดำเนินการแล้ว โดย เดบิต เงินทดรองราชการรับจากคลัง เครดิต เงินทดรองราชการ ซึ่งรายการบัญชีดังกล่าว จะไม่เคลื่อนไหว เว้นแต่จะได้รับวงเงินทดรองราชการเพิ่มขึ้น หรือมีการคืนลดวงเงินทดรองราชการเท่านั้น สำหรับรายการอื่นๆที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเงินทดรองราชการให้บันทึกรายการ ในทะเบียนคุมเงินทดรองราชการ ดังนี้ หก การจัดทำรายงาน ทุกสิ้นเดือน ให้จัดทำรายงานฐานะเงินทดรองราชการ เสนอผู้อำนวยการเขตพื้นที่ การศึกษาทราบ และจัดส่งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป ดังนี้ หกจุดหนึ่ง รายงานฐานะเงินทดรองราชการ โดยเก็บยอดจากช่องต่างๆในทะเบียนคุมเงินทดรองราชการ หกจุดสอง จัดทำงบเทียบยอดเงินฝากธนาคารบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ โดยเทียบยอดคงเหลือตามสมุดคู่ฝากธนาคารออมทรัพย์กับยอดเงินฝากธนาคารคงเหลือตามทะเบียนคุมเงินทดรองราชการ โดยที่บัญชีเงินฝากกระแสรายวันมียอคงเหลือเป็นศูนย์ การควบคุม และการตรวจสอบเงินทดรองราชการหนึ่ง ห้ามมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ซึ่งรับผิดชอบ รับจ่าย และควบคุมเงินทดรองราชการ ทำหน้าที่วางเบิกเงินงบประมาณชดใช้เงินทดรองราชการ เพื่อมิให้เจ้าหน้าที่คนเดียวปฏิบัติงานในเรื่องเดียวเบ็ดเสร็จครบวงจร ซึ่งเสี่ยงต่อความเสียหาย สอง ควบคุมกำกับให้มีการจัดทำทะเบียนคุมเงินทดรองราชการเป็นปัจจุบัน และให้ปิดทะเบียนคุมเงินทดรองราชการเพื่อหายอดคงเหลือทุกสิ้นวันที่มีรายการเคลื่อนไหว สาม แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ไม่ต่ำกว่าระดับ ห้า ทำหน้าที่ตรวจสอบความเคลื่อนไหวในทะเบียนคุมเงินทดรองราชการตามหนังสือกรมบัญชีกลาง ที่กรกฎาคม ห้าร้อยยี่สิบแปด ว หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ลงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดังนี้ สามจุดหนึ่ง ตรวจนับจำนวนเงินสดคงเหลือ ว่ามีจำนวนเงินตรงกับยอดเงินสดคงเหลือในทะเบียนคุมเงินทดรองราชการ และลงลายชื่อกำกับในทะเบียนคุมเงินทดรองราชการ สามจุดสอง ตรวจสอบสัญญายืมเงิน และใบสำคัญเงินทดรองราชการว่ามีเอกสารหลักฐานจริง ครบถ้วน จำนวนเงินรวมตามหลักฐานตรงกับยอดคงเหลือช่อง ลูกหนี้ และใบสำคัญในทะเบียนคุมเงินทดรองราชการ สามจุดสาม ตรวจสอบต้นขั้วเช็คที่สั่งจ่ายจากบัญชีเงินฝากธนาคารกระแสรายวัน กับหลักฐาน ใบสำคัญว่ามีอยู่จริง ถูกต้อง และครบถ้วน